สวัสดีครับ ผม Two BMW Genius ครับ วันนี้เราอยู่กับคันนี้ครับ BMW M สอง ที่เป็นสุดยอดแห่งยนตกรรมกับ BMW M Car ครับที่ และตอนนี้ครับเราอยู่กันบนรถ M สอง กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้ว BMW M สอง เนี่ยคันนี้จะเป็นรถ M Car หนึ่งรุ่นเลยที่สามารถ Daily Use ใช้งานในชีวิตประจำวันได้แบบจริงๆเลยครับในโหมดรถธรรมดาปิดเสียงท่อเราจะมีความรู้สึกว่า เครื่องและถ้อยเสียไม่ได้ดังจน ขนาดที่แบบทำให้เราเริ่มรู้สึกว่า เอ่อเสียงดังมากเกินไป อะไรแบบนี้นะครับรวมไปถึงช่วงล่างเองก็จะเป็นแบบ เซตที่เป็นแบบ comfort นะครับอย่างอันนี้เราสามารถเซตในชีวิตประจำวันให้อย่างเครื่องยนต์เป็น efficient ช่วงล่าง comfort ระบบบังคับเลี้ยว comfort ที่สำคัญเลยเบรก เราก็ยังสามารถ setting ได้ว่าจะเป็น comfort หรือจะเป็นแบบสปอร์ตอีกด้วยครับเผื่อบางท่าน ไม่ได้อยากจะขับเร็วแต่ชอบการเบรกแบบมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็เซตให้เป็นสปอร์ต แบบนี้ก็ได้ครับซึ่งต้องบอกว่า เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง เราก็ยังสามารถ setting ได้อีกเช่น เอ็ม หนึ่ง อาจจะแบบ พาเพื่อนๆซิ่งกันนิดหน่อยไปออกทริปกับเพื่อนๆอะไรแบบนี้ ก็ยังคงสามารถ setting ให้แบบ ตามเป็นฉบับของ ผู้ขับขี่เองได้ว่าเราอยากได้เสียง ท่อที่ดังมากยิ่งขึ้น หรือวันไหนก็ตามเราให้เขาปล่อยพละกำลังสุดๆแล้วก็เซต เอ็ม สอง ก็ได้แบบเป็นอีก step หนึ่งก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วต้องบอกว่าการดีไซน์ของภายใน BMW M สอง คันนี้เราจะเห็นในการตกแต่งดีไซน์ด้วยคาร์บอน Kevlar ที่ทำให้ตัวรถเองดูมีความสปอร์ต เพิ่มอรรถรสในการขับขี่มายิ่งขึ้นและที่สำคัญเลยยังมีปุ่ม setup แบบนี้มาให้ซึ่งปุ่ม setup แบบนี้เรายังสามารถเซตในเรื่องของเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นขับในโหมดชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งเป็น เอ็ม หนึ่ง หรือ เอ็ม สอง เองก็ตาม และที่สำคัญเลยครับตัวหน้าจอเองมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ โอ เอส แปดจุดห้า ที่มีหน้าตา interface ไม่เหมือนกับในรถ BMW ทั่วๆไป อย่างเช่นตัวเลขหรือฟอนต์เองก็ตาม จะเป็นฟอนต์ตามแบบฉบับของ M Car เท่านั้นเลยนะครับที่สำคัญครับตัวพวงมาลัยเอง ยังมาพร้อมกับ M Design ที่เป็นแบบรูปทรง T shape เนอะก็คือท้ายปัดนั่นเองทำให้การขับขี่ไม่ว่าจะเป็นบนถนน หรือบน track เราสามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจมีตัวเว้า curve ในการล็อกพวงมาลัยแบบนี้ทำให้เราไม่ว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับในการยกพวงมาลัยก็มีความรู้สึกว่าเรามั่นใจมากยิ่งขึ้น อย่างที่ผมบอกไปครับว่า M สอง คันนี้สามารถ Daily Use ได้จริงๆ เพราะว่าในระหว่างที่เราขับอยู่บน on road ปกติแบบนี้ ตอนนี้ consumption ครับอยู่ สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร กับเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ สามพันซีซี สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า และให้แรงบิดถึง หกร้อย นิวตันเมตรเลยทีเดียวครับ กับอัตราการสิ้นเปลืองขนาดนี้ ผมต้องบอกว่าตัวเลขแค่ สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย ผมส่วนตัวผมผมมองว่าค่อนข้างประหยัดและ Daily Use ได้แทบจะในชีวิตประจำวันแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า BMW M สอง คันนี้ครับ กับขุมพละกำลังที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ สามพันซีซี สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า อย่างที่ผมบอกไปในคลิปครับ ในระหว่างการขับผมสามารถทำตัวเลขได้สูงสุดอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเลย และยังทำความเร็วอัตราการเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เพียงแค่ สี่ วินาทีเท่านั้นอีกด้วยครับสำหรับท่านใดที่รับชมคลิปนี้แล้ว อยากจะมาทดลองขับ อยากจะมาดูตัวรถจริงๆ สามารถทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage ของ BMW Platino Motor ได้เลยครับ และวันนี้ผม ทู BMW Genius ขอตัวลาไปก่อนครับ